สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผม
ฟีดเป็นไง
NUEZBYE นะครับ อยู่กันในเกม HoN พีเค
ไม่เป็นเจมินาย
นะครับ เป็นคลิปเก่าที่ผมอัดทิ้งไว้นะครับ
เทน
กับ Hero Pebble นะทุกคน
โอ้เฮียบทแม่ง เฟียววะ
เคน
อ๋อมันมาด้วยกัน
อะไรคือเคนเจมินายวะ
ไอ้นี่ ไอ้สองตัวนี้มันมาด้วยกันมึงก็อยู่ด้วยกัน
ดีครับ มันจะได้เอาตังค์ไม่ได้ ยืนดูดเวลเลยเนาะ
ดีแล้วกูจะได้
อธิบาย skill ของเป๊ปกันนิดนึงครับ skill หนึ่งกำหนด
เออดีแล้วกูจะได้เวล
ไม่แล้ววินเลนไปไหนอะเราเข้ากลางนะ
พื้นที่เพื่อ stun นะครับ skill สองคือ skill โยนนะครับ สร้างความเสียหายแถมทำ
มันอยู่ล่างอยู่ล่าง
อ๋ออยู่นี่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 
damage กับสิ่งก่อสร้างด้วยนะครับ skill สามเป็น passive ครับ เพิ่มเกราะแล้วก็ลดระยะเวลาของ debuff นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ulti เป็น passive ครับทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นนะ เพิ่มโบนัสพลังโจมตีพื้นฐานแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ระยะการโจมตี
ไม่ตัวกูมันไม่เก่งด้วยของเว้ยตัวกูมันเก่งด้วยเวล
ถ้ามีคาถาฟ้านะครับ เราสามารถยก unit ได้สามเป้าหมายนะครับ
วินเลนที่หว่าส้ม
แต่ว่า damage จะเหลือแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ skill สองแล้วก็ skill ulti ตอนมีคาถาฟ้า
เอ้า
cooldown ทับกันนะทุกคน
ทำไมวะ
skill ก็จะประมาณนี้นะครับ
ไป
โอเค มันไม่อยู่อ่ะ
อยู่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 มันมาละ
มันไม่ออกเลย
เมื่อกี้มันทำอะไรวะเล่นเฟซเหรอ
ไม่รู้อ่ะยืนกินมั้ง
เล่นเฟสก็มา
เล่นเฟซติด
อ้าวไอ้เหี้ย
ลืมคิดนะ
อืม
ถ้า <coughs> โอ้ยซื้อเสียงเราดิแต่ว่าเมื่อกี้มันเสียงมันแตกปะ ตอนจังหวะแตกมันเจ็บ
แตกหนุ่มเปล่าแตกหนุ่มเปล่า
โอ้โห
สงสัย
แตกหนุ่มหรือเปล่า
อายุคงถึงนะเออ
แตกหนุ่มหรือเปล่าไอ้น้อง
สงสัยต้องแบบ เข้าอายุพอดี
อืม
แย่นะอย่างงี้แย่นะ
ทีนี้จะเสียงแบบพักฟูละ ดีใจจังเลย
แบบวีทูเบอร์เสียงใสก็เป็นเสียงแมน
อืม เออ ไอหอย มัน
น่ารำคาญจริงๆว่ะไอ้ฟินเนี่ยสะกิดไม่พัก
ทำไมตามไม่รู้เออทำไรทำไร
อืมตามโน้ตต้องแบบนี้
อ้าว
เฮ้ยตึงตึง พี่มันเดินขึ้นเดินไปเหรอพี่
เออพี่วิ่งเข้ามุมฟ็อกแล้วพี่ก็หันกลับมาตัดมัน
<laughs>
แม่งได้ฮาเอาไปหนึ่งฉาบ
เหมือนเดินมาตันเลย
เอาเหี้ยอะไรไม่เอาไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนเฮ้ยใครจะไม่ไหว
เอาไหมเดี๋ยวหลบตันมัน
แม่งจะเดินมาพุกูให้ได้เลยเว้ยวันนี้
เอ้ย เอ้า เราตอนนี้ได้เชนเชนได้เชนได้
ไม่ได้วะ เอาเด หิวว่าวหิวว่าวหิวว่าวเอาไม่หิววะ นั่นแน่ มันนาไม่พอยกเฉยๆนะน้องกลับบ้านเถอะ
ว่าตัดต่อไปตัดต่อ
ไม่มีไม่มีไม่ปลา ไม่มีไม่มีปลา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs>
จิมินาย support อ่ะเคน carry อ่ะ
ไอ้เขาว่าบิลลี่มันหัดมันมันขึ้นได้จริงๆว่ะ
กูข้างบนแม่ง combo ที่ลงตัว
เขาจะมาเล่น HoN รีบอร์น แต่กลายเป็น HoN พีเคได้ไง
เรายาม เราหอยบิน
ถอยไป
พินมันไม่มีรองเท้านี่หว่ารู้งี้วิ่งตามต่อดีกว่า พินไปล่างนะไม่รู้ว่าได้รุนจริงวะ
เอ้า
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ไม่ปั่นเราจะหมดแล้วตามต่อมันก็โดนโดนส่วน
โอเค double damage ว่ะ ไม่มีรองเท้าแล้ว
เอานี่ไปถือมา
ติดเบียร์
ร่างหายหมดเลยเว้ย
อืมไม่รู้ฟินมันจะดันกลางต่อปะ
เดี๋ยวว่าไปก็ได้กลางแต่มันน่าจะเอา
อ่ะมาได้ปะมาได้ปะ
ระหว่างตายแล้วปิดอะ
ตายได้ฟิน
ตายแล้ว
ใกล้ได้บิงละได้บิงน่าจะเล่นได้ง่าย เชียวช็อกอยู่กลางนะ ออริจินอลตัดคลิปเพลินเลยอะฟินไปบนนั้นอะ
ศัตรูหายไป
เอาเอาได้นะมันให้
มันนานตันได้อย่างเดียวอะ อูลากหาไปหาไปเยอะแล้ว
โอ้เฮียไม่ได้
ออก มันกิ้งปะ
มันกิ้งอะดิ
ได้ปาไฟไปปะไม่ได้ปาไปได้โอ้โหเยอะจัดฮะตัวไปละ
ต่อแล้ว
ไม่มีมานานเล่นละ
ลุน
อันติ ฟิน โอ้รุนป๋องปังอีก
ขึ้นไปตันต่อ
ติดคำพูดเขาด้วยว่ะลุนปองแปงไง
เฮ้ยเคนมาว่ะเหมียวโตะมาดิ
เฮ้ยคิดได้คิดได้คิด
ไม่มีหวอนไม่มีหวอน อันแน่
ไอ้น้องไม่รู้ตัว รู้ตัวละ
skill ได้แค่ skill เดียวเดียว
ศัตรูหายไป
จะบิงละขาดสองร้อย
โอ้ย
เฮ้ยวิเลยหวานนี่
โอเคหน้าหน้าเลนเนาะ
เมื่อกี้มันกดตัวเราอืมมันกดที่ตัวเรา
โอเค
เป็นไงล่ะ
มีคนมา
ฟินหายนะฟินไปหาย
โอ้ไปแค่ทะลุไปออกเพราะว่ามันกดใส่ตัว
บน
ต้องกลับบ้านไปรีกัน
บนสาม
ฟินไปฟินวาร์ปไปโอเค
เข้าปะทะตรงนี้
เอาจริงข้างบนอ่ะ
ไม่ได้ละ
ระวังนะเยอะมาก
ต้องมารับแล้วล่ะ
เดี๋ยวตัวไปรับดิ
ได้วิ่งไวอยู่
ไม่รับ
เคลียร์ได้เหรอแฟนสบายปะ
บายครับ
โอเค
ไปทำเกมเลยครับไม่มีใครมาหาผมเลย ถ้ามันมาหาผมก็แค่กด
ฟินมีหวอนส้มไหมน่าจะมาปัก
ตัดออก
รับคลิปให้หน่อยเพราะว่าไม่อยากโผล่บิง เดี๋ยวรู้ว่ามีบิงเล่นใหญ่ ทำก่อน
วิเลยวิเลยล่าง
ออมเปล่าไม่รู้นะ โอเคสามตัวสามสามตัวล่างสามตัวล่าง
ผมมีเข้าป่าแล้วหาบิงวะ
เฮ้ยมันพุ่งเข้าอย่างนั้นทำไมวะนะ
ไม่รู้
นี่นี่หอยหอยลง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 
สวย ฟินไปบนอะไอเรียแนมันเล่นอะไรขนาดนั้นวะนะ
ไม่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  ได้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 
ได้นะเหมียว ฟินหายว่ะหายไปไหนวะเนาะ เดี๋ยวพี่ไปล่างไป รุนเฮดอยู่
ผมให้มัน นี่ออกแล้วกัน
เข้าเลยเพื่อนเข้าเลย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 
โดดไปข้างหลังมันโดดไปข้างหลัง
เออ โอ้
อ่า อ่า โอ้ เห็นพี่
<laughs> กูยังเอาให้ได้เหรอวะ ตัดได้ตัดเลยรุน
ตัดรูปก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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  มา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 
ได้ได้ได้ มานามานามานา
หอย
ถอยมา
สองตัวว่ะ ฟินน่าจะอยู่ในป่าละ
ระวัง
ฟินมาฟินมาฟินมา
วิเลตอะ อ๋อน่าจะบนหมดแล้ว
ฟิน อืม เข้ากลางแบบเดี๋ยววาร์ปไป
โอ้ติด
โดนยูวะเนี่ยกูว่าแล้ว ทิ้งละ
มันห้าตัว
ไป น้องฟาร์มช้าจังวะ
เออน้อง ไม่หมดอะน้อง
เอากลางนี่ ได้นะ
ตันไม่มีนะ ตันไม่มีนะ
Legion have destroyed a Hellborn tower.
เดี๋ยว ชนเลยนี่ก็โดนแช่งนี่โดนแบนแบนช่องหรอก
ได้ยกยกก็
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ยกยกก็ตายอยู่
วิ่งหาก่อนวิ่งหา
Defend your buildings, damn it!
ก่อน
น่าจะขึ้นบน
ฟินน่าจะฟาร์มป่าอยู่อะ
เดี๋ยวมัน
ไม่ชัวร์
เดินเข้านี่
เดินดูให้ อ่าโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว อ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เคนมาว่ะ โอเคนปะ โอ้รู้ลายแสดงว่ามีหวอนปะ
อ่ะได้ได้ได้ไม่มีหวานไม่มีหวาน มีตรงไหนวะ
ใช่ น่าจะบนนี้หรือเปล่า
อ่าอ่าโอเคโอเค โอเคโอเคเยอะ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 
ด้านกลางให้อยู่
ขนลุก ขนลุกช็อตเมื่อกี้ ได้นะวาร์ปลงได้
พี่ว่าพี่วับพี่วับกลับปะ
มีมีมีพี่พี่มาพี่มาพี่มา
เอาเนี่ย
ครับผม
อ้าวเรียบร้อยไอ้เคนโตะ กะจะคอมสองหน่อยเมื่อกี้
The Hellborn have destroyed a Legion tower. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอเคบนแหก เจาะเวทน่าทำอยู่นะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน
Defend your buildings, damn it!
วาร์ป
เป็นเคนหวาบ่นบอกว่าให้ฟิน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  โอ้โห
ไม่น่าจะวอร์ดไว้
พ่นลายเดี๋ยวเสียวเลย อ่ะไม่อย่างนั้นว่าแปลในข้างล่างเป็นไงวะ
มันเพิ่งโดดมาพี่แล้วมันก็ไม่กล้าเดินออกคีเพราะมันโกนผมสับ
เออเหรอโอเคโอเค โอเค
ผมก็เดินตีมันเฉยๆเลย
ได้ป้องกลางปะ
ได้อยู่นะรถถังเข้าอ่ะ น่าจะได้แหละ
โอ้โห
วิลเล่พีเคแล้ว
โอ้ย รุ่นอยู่ใส่รุ่น รุ่นบน
เดินเดินนี่เดินนี่
I'm just getting
เอาให้
You and I are gonna be real good.
โอ้
Spit on Triton. Vengeance is mine.
เอ้า
ยัดไปหมดแล้วไปสับสับไปเลย
โอ้ย
ได้ปะ
ไม่มีพี่แบบไม่มีแบบ
โอเคโอเค
ถ้ากูปาไฟไปแล้วนึกว่าจะเล่น
อ่าสวยติดคูณ ปิ้นฟรีนะ ซูม
ไม่มีตัน
โดนละ
ตัดรูนแป๊บ เพื่อได้ไปดักบนต่อเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออเล่นได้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 
มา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 จะไปตัดรูนสักหน่อยมันมายังไงวะ
วับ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 ดักเลยดักเลย เล่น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 
แอคไม่อยู่แอคมันไม่ไป ตัดได้อยู่ตัดได้อยู่
ทัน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 อยู่ทันอยู่
เอาให้ได้นะ เออ
มาเพื่อมาสับ
ดีนะบิงมาอย่างน้อยก็ได้ตันให้มั้ง
ไม่ฟาร์มยังอ่ะ ลืมละฟาร์มยังวะ ไม่ไปบอลละ
ทำบนดิ
Defend your buildings, damn it!
ตัดรุนบนไปยังวะ โอเค
ฝากอะ
ตัดไปละ
ฟาร์มไม่ฟาร์ม
เดี๋ยวฟินเดี๋ยวฟิน
ไม่ทันว่ะเหมียวโตะ โอเครุนเฮด ตรงนี้น่าจะมี พี่กำลังไปอ่ะไม่รู้ทันปะ
เอาเลยพี่ดักกันเลยตายแล้ว
<coughs> ไม่มี
โอเคโอเคเคนมาแบ็กสมิธมา
ไอเคนมา วะวิทไอ้นั่นมาแบ็กสมิธ
เมียเตี๋ย
แบ็กสมิธวิลเลวิลเลกับเคนเออแบ็กสมิธไหล
วิลเล
มามามา
บัว ไปน้องไปไปไปสองวิสองวิ
Mmm, mm, tasty! Choo choo, mother.
ยี่ไรเดียวยี่ไร
ตันไปแล้วเดี๋ย
ไม่ไม่พี่นุ้ยไปแล้วไม่ไม่ต่างยาไปแล้ว
I'm just getting started. I make this look easy.
เรื่องฆ่าเพื่อน ขอให้บอก
No one is going to save you.
<laughs>
ชอบจริงๆระวังวิเลนะข้างบนอ่ะ
เพิ่งยิงไปไม่ใช่เหรอ
ปกติ skill สองของเป๊ปนี่มันโยนคลิปทีเดียว
เอาเลย
คลิปมันนี่เลยนี่หว่า
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ทำไมปรับมาแบบ แค่หวานปะโอเค แสดงว่าด้านบนมีหวาน ตัวนี้มีส้ม บิลเลมาปัก
เฮ้ยมีอะไรปะ
ส้มตรงนี้
ไม่
ไม่รอด
ต้องมีเคบีป่ะหนู
ใช่ใช่ได้สับปะ ไม่มีโอเค
เออ
ก็ว่าอยู่
ไปไปไปพอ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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องไม่ต้อง
เดินเลยปะ
โทโทโท
พี่ว่าผมเทแบบ
เท่น้องเท่ เฮ้ย <laughs> ถ้าติดคีย์เมื่อกี้ได้ฮาเลยนะแบน
พอแล้วพอแล้ว
อ่าเรียบ <laughs>
โอ้ยเฮียเอ้ย
กูรั่วกับฟินเลย รั่วเลยอย่างงี้ อ่าอ่าอุ้ยอุ้ย
ไว้แล้วแม่เย็ด
อะไรวะน่ะ
อะไรวะเนี่ย
อ่า
Choo choo, mother.
ชายผู้มากับดวงวะฮะ
Save you.
ใช่มันคู่มัน รู้มือกูจริงว่ะไอ้ตัวเนี้ย
ฮีโร่คู่บุญวะ
เหี้ยเอ้ย กูเปลี่ยนชื่อเป็นแบ็คสมิธแล้วมั้ง
อ่า
เหี้ยเพื่อนกูโดนหลอก
คือถ้าเราไม่ชนตัวก็ไม่โดนเราที่
เมื่อกี้ไม่มันไม่กะเข้าไว้แปลเมื่อกี้มันจะชนหลอกเฉยๆมันไม่เข้าต่อเลยเมื่อกี้
ใช่ชนหลอกไง
เออถ้ามันเข้าต่อมันเข้าไปแล้ว
แต่มันจะชนต่อมันก็อยู่ดีมันก็เข้ามันก็ฆ่าผมไปเลย
โอเค ตรงนี้มีส้มตรงนี้มีฟ้า เราซ้อนกันเยอะจัดเออซูมกูอีก
อุ้ย
วอนนะ
หวานเหรอ
ซูมปุ๊บรู้จุดวอนเลยเงี้ยหวานเจี๊ยบดิ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
จ้าบจัด อย่าฟาร์มมาละน้องมานี่มานี่แปนมานี่มานี่
เอาดี เอาดี อ๋อรีเทน
กดเห็ดก่อน กดเห็ดหมูปะ
ปล่อยแก้ใช่ปะข้างบน
Defend your buildings, damn it!
ยัง
หรือปล่อยคลิปไปแก้ยังอ๋อปล่อยคลิปไปแก้
แม่งไปอีกแล้ว <laughs> เพิ่งแก้ไว้นะเว้ย ก็ได้ดีกว่าวะ ไม่ได้กดแล้ววะ
เอ้าเพื่อนจะ
อืม
โยนอีกตัวได้อีกตัว โยนอีกตัวได้อีกตัวมือ
คิวหนึ่งโยนได้ไงคิวปั่นยังไม่หมดเลย
โยน
อ้าว
ไป โยนอีกตัวได้อีกตัวไปจี
เปเปิลแอร์ไลน์